อีกหนึ่งโครงการที่ใครๆหลายๆคนรอนั่นคือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
ครับ
วันที่ห้ากันยายนนี้จะเริ่มลงทะเบียนวันแรกแล้วงานนี้ต้องลงทะเบียนทุกคนนะคะทุกคนที่อยู่ในอยู่ในข่าย
คือทุกคนที่ต้องการจะได้บัตรนี้
อ่าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่
หมายถึงว่า
ค่ะ
คนที่มีบัตรเดิมเนี่ยนะที่ใช้กันมาหลายปีสิบสี่ล้านกว่าคนเนี่ยนะ
ถ้าต้องการที่จะ ลงทะเบียนนะคะแล้วก็ท่านอยู่ในข่าย
อืม
ของคนที่เป็นไปตามเงื่อนไขตามสิทธิ์ของคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยท่านจะต้องลงทะเบียนใหม่
อืม
เท่ากับว่าห้ากันยายนนี้ ถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมคือไม่ต้องรีบนะคะ
ครับ
อันนี้คือเวลาสมัครเนี่ยไม่ใช่ว่ามาก่อนได้ก่อนไม่ใช่นะคะ
เขาดูเขาคัดกรองตามคุณสมบัติ
อ่าอันนี้คือจะมี checklist เลยนะคะว่าคุณสมบัติของท่านเนี่ยตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะเริ่มลงทะเบียนวันที่ห้ากันยายนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมมีเวลาเยอะเหมือนกันนะคะไม่ต้องไปไม่ต้องไปแย่งกันวันแรกนะคะไม่ต้องแย่งกันนะคะเพราะว่านี้เนี่ยเขาก็
ฮะ ฮะ
จะต้องมีการคัดกรองแล้วก็มีการประกาศผลอีกทีหนึ่งว่าใครจะได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์อย่างไรนะคะเมื่อวานนี้ก็คุณพรชัยธีระเวชนะคะในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้พูดถึงความคืบหน้าในโครงการนี้นะคะห้ากันยายนค่ะสามารถลงทะเบียนได้นะคะผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนเจ็ดหน่วยงานด้วยกันค่ะนั่นคือสาขาของธนาคารธกส ธกสคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยสำนักงานคลังจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศสังกัดกรมบัญชีกลางที่ว่าการอำเภอทั้งแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอทั่วประเทศภายใต้กระทรวงมหาดไทยสำนักงานเขตกทมทั้งห้าสิบเขตและศาลาว่าการเมืองพัทยานะคะ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์นะคะช่องทางที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้ไปได้เลยและอันนี้เนี่ยไม่ได้เฉพาะธนาคารนะคือ
ครับ
หลายท่านไปออกันที่ธนาคารแล้วก็ถือว่าเห็นใจเจ้าหน้าที่เหมือนกันเนี่ยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปิดทั้ง
อ่า
สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตของกทมแล้วก็ศาลาว่าการเมืองพัทยาด้วยก็กระจายกันไปได้เลยนะคะรวมถึงใครสะดวกออนไลน์ค่ะสามารถลงทะเบียนผ่านทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ครับ
คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะคะ เอช ที ที พี เอส บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะสะกด ดับเบิลยู อี แอล เอฟ เอ อาร์ อี นะคะ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารอบนี้จะต้องเป็นการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะคะดังนั้นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันและผู้ที่ไม่เคยมีบัตรจะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนค่ะ
ครับนี่ในกรณีของคนที่ ไม่สะดวกทั้งสองอย่างเลยลงทะเบียนเว็บไซต์เองก็ไม่ได้เดินทางไปก็ไม่สะดวกเพราะว่าเป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรอบนี้ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็ร่วมมือกับทาง
ค่ะ
กระทรวงพมนะฮะ โดยกรณีของคนกลุ่มนี้นะครับก็สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาลงทะเบียนแทนได้นะทั้งเรื่องของการแบบฟอร์มการลงทะเบียนและหนังสือมอบอำนาจก็ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของโครงการได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่มาไม่ได้จริงๆนะฮะ
ค่ะส่วนคนที่มีบัตรอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะท่านสามารถจะได้รับสวัสดิการเหมือนเดิมและสามารถจะใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิมทุกประการจนกว่าจะมีการประกาศใช้บัตรใบใหม่นะคะคนที่มีบัตรอยู่แล้วยังคงใช้ได้เหมือนเดิมอยู่นะคะจนกระทั่งจะเริ่มใช้บัตรใบใหม่นะคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดเล็กน้อยนะคะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเขาจะตรวจสอบไปถึงครอบครัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในการลงทะเบียนนะคะถ้าเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์อันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงก็แล้วกันนะคะกรณีลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
อืม ครับ
ถ้าท่านมีครอบครัว
อืม
ถ้าท่านเป็นผู้ที่มีครอบครัว เมื่อลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เสร็จสมบูรณ์แล้วต้องพิมพ์แบบฟอร์มลงทะเบียนที่มีข้อมูลครบถ้วนและเซ็นลายเซ็นให้ครบถ้วนทั้งตัวท่านเองและสมาชิกในครอบครัวด้วย
ครับ
นะคะเพื่อที่จะนำไปยื่นณหน่วยงานรับลงทะเบียนซึ่งจะต้องแสดงบัตรประชาชนตัวจริงของผู้ลงทะเบียนรวมถึงสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสและก็ลูกพร้อมกับลงลายมือชื่อในกรณีที่คู่สมรสและลูกไม่ได้เดินทางไปแสดงตัวที่หน่วยงานรับลงทะเบียนนะคะคือมันอาจจะมีรายละเอียดขั้นตอนอะไรหลายๆอย่างสำหรับในการคัดกรองในรอบนี้เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือเนี่ยมันส่งไปถึงอย่างถูกกลุ่มจริงๆ
ครับ
อาจจะมีรายละเอียดบางอย่างนะคะยังไงเนี่ยท่านลองเข้าไปออลองพิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็ในนั้นก็จะมีรายละเอียดหลายอย่างให้ได้เรียนรู้ศึกษากันก่อนที่จะไปลงทะเบียนจริง
อ่า คือถ้ามีครอบครัวพ่อแม่ทำไม่เป็นก็ให้ลูกบอกลูกช่วยหน่อย
ค่ะค่ะ
นะคือเรื่องแบบนี้บางทีก็ต้องเห็นใจเพราะว่าอย่างที่ คุณนันทยาบอกเนี่ยอย่างรอบแรกเนี่ยก็มีเสียงติติงว่าโอ้เนี่ยกติกาละหลวม
ค่ะ ค่ะ
นะคนไม่จนจริงๆมาได้ประโยชน์อันนี้ด้วย
ค่ะ
นะเขาก็เลยต้อง พัฒนาไอ้เรื่องหลักเกณฑ์การคัดกรองให้มันมันมี
ถูกกลุ่มจริงๆค่ะ
ตามันถี่ขึ้นน่ะ นะครับเพราะเงินนี้มันไม่ใช่เงินส่วนตัวของใครมันเป็นเงินของคนที่เขาเสียภาษีไปเป็นกองกลางของรัฐนี่แหละแล้วก็รัฐก็เอามาดูแลมันมันก็ต้องรอบคอบรัดกุมแน่นอนนะ ต่อให้ออกกติกามาแบบนี้คุณนันทยาเดี๋ยวก็จะต้องมีคนบอกทำไมไม่อย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรก็สะท้อนมาได้ก็ค่อยๆพัฒนาไปเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ปิดตรงนั้นมันก็จะโผล่ตรงนี้แหละนะครับหรือบางคนบอกโอ้ยุ่งยากจริง
ค่ะ
แหมจะเอาเงินของคนอื่นอ่ะก็ต้องยอม คือกับแกอีกแค่ ทำตามกติกาที่เขาบอกเนี่ย
คุณนึกถึง
มันไม่ได้ลำบากอะไรหรอก
คุณนึกถึงตอนไปกู้เงินธนาคารเนาะตอนไปกู้เงินธนาคารเนี่ยเอกสารจะต้องเตรียมแบบเป็นปึกๆอ่ะเราก็ต้องยอมอ่ะ
เออ ฮะ คือมันเป็นเรื่องเงินและเป็นเงินภาษีไงเขาก็ต้องรัดกุมนะฮะเพราะฉะนั้น
<laughs> เออ ค่ะขอให้ทำความเข้าใจตรงนี้
เราอาจจะ เอ่อเสียเวลาหน่อยนึงแล้วรอบนี้จะสะดวกขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ธนาคารที่จะมารับมือกับพวกเรานี่หมายถึง
ค่ะ อ่าใช่
ประชาชนที่จะไปลงทะเบียนนะ
ค่ะ
วันก่อนก็เห็นทางธกสเนี่ยนะครับเขาก็ประกาศรับสมัคร
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาจบใหม่
ค่ะ
มาช่วยรับกันเป็นหมื่นคนเลยก็จะคนเหล่านี้ก็จะกระจายไปตามสาขาตามหน่วยรับลงทะเบียนต่างๆนะครับก็จะสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับคือเราก็อาจจะต้องออกแรงกันนิดนึง
ค่ะ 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 เหนื่อยนิดนึงเหนื่อยนิดนึงนะคะ
อ่านะฮะ บางคนบอกโอ้ยุ่งยุ่งทำไมไม่เอาเงินมาใส่บัญชีไปเลยจบเรื่อง ขนาดนั้นเลยนะนะ
<laughs> โอ้ถ้าให้หมดทุกคนก็ก็แย่ค่ะ
ฮะ
การเงินการคลังของประเทศนี่ก็ไม่ได้แบบว่าร่ำรวยอู้ฟู่นะคะเราก็จะต้องให้การช่วยเหลือกันแบบตรงกลุ่มกันนิดนึงนะคะก็เริ่มต้นวันที่ห้ากันยายนนะคะก็
ครับ
ลองดูค่ะ
อ่ะ